วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเล่นเกมของเครื่อง Infinix Hot 10 กันนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องเกมขอพูดเรื่องสเปคของเครื่องกันแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะใช้ CPU เป็นของ MediaTek Helio G70 ส่วน GPU จะเป็นของ Mali G52 นะครับ RAM 4 GB ส่วนเรื่องของ ROM นะครับ ROM จะมีความจุอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่น ROM 64 GB แล้วก็ ROM 128 GB ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอเป็นแบบ HD+ 1640 x 720 อัตราส่วนของหน้าจออยู่ที่ 20:9 แบตขนาดใหญ่ 5,200 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 10 วัตต์ ราคาเปิดตัวของรุ่น ROM 64 GB นะครับ จะอยู่ที่ 3,590 บาท ถ้าเป็นรุ่น ROM 128 GB ราคาวางจำหน่ายจะอยู่ที่ 3,990 บาท มาดูในส่วนของเรื่องการทัชนะครับ ตัวนี้จะรองรับการทัชสูงสุดอยู่ที่ 5 จุด เห็นไหม การทัชก็ถือว่านิ่งๆนะครับ การทัชดีมาก ไม่เด้งเลย ดีจนน่าตกใจว่าราคาเท่านี้ แต่ทำไมได้หน้าจอที่ทัชดีอย่างนี้ <laughs> แนะนำเพิ่มนะครับสำหรับคนที่จะเน้นเอาไปเล่นเกมนะครับ ให้ไปปิดการทัช 3 จุด เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราเล่นเกมเวลาเราทัช 3 จุดพร้อมกัน มันจะเป็นการแคปหน้าจอนะครับ มาดูในส่วนของคะแนนอันตูตู้นะครับ ตัวนี้จะได้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 189,000 เลยนะครับ ถือว่าได้คะแนนอันดับต้นๆของเรทราคานี้เลยนะครับ เรียกว่าถ้าจะซื้อมาเล่นเกมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเรทราคานี้ โอเค คราวนี้เราลองมาดูในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับสำหรับเกม ROV สามารถเล่นได้ไหลลื่นแบบสบายๆเลยนะครับ การปรับภาพการแสดงผลจะปรับสูงสุดได้อยู่ที่สูงนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเปิดสูงมากได้ และจะไม่มีให้เปิดโหมด frame rate สูงนะครับ ตอนเล่นเกมเวลาเข้า fight หนักๆ frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งมากในระดับ 30 fps ถือว่าเกาะติดได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แถม แล้วก็วิ่งหนี โอ้ย เอาดีชุลมุน frame rate frame rate frame rate ว่าไง เอาดีชุลมุน frame rate frame rate frame rate ว่าไง 30 ใช่ไหม frame rate 30 นิ่งๆ มาดูที่เกม Free Fire กันต่อสำหรับเกม Free Fire สามารถปรับสูงสุดได้ทุกอย่างเลยนะครับ การทัชดี ติดนิ้ว เล่นได้ไหลลื่น ใครจะซื้อมาเพื่อเล่นเกม Free Fire ก็จัดได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะเดให้ 10 เต็ม 10 เลย มาดูที่เกม PUBG Mobile กันต่อนะครับ เกมนี้แนะนำให้ปรับกราฟิกดี แล้วก็ frame rate เป็น Ultra นะครับ ภาพที่จะได้มาก็จะสวยคม แล้วก็เวลาเล่นก็จะเล่นได้ไหลลื่นแบบสบายๆ
รัวสมุดแม็กเลยไปไหน
ตอนเล่นเกมนะเดย์ได้ลองเปิด gyro ดู ตอนซูมนะครับก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง ติดตรงที่คนเล่นยังเล่นไม่เก่งเท่านั้นเองนะครับ <laughs> เลยบังคับยังไม่ค่อยเก่ง บังคับยังไม่ค่อยเป็น มาดูที่เกม ark survival กันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้แนะนำให้ปรับกราฟิกแบบ Low หรือแบบต่ำ แล้วก็เลือก Resolution สูงสุด เวลาเล่นเกมก็จะได้ภาพที่เนียนนุ่มเล่นสบายๆนะครับ
อีกตัวไหนอีกตัวไหนโอ้โหไม่ต้องมารักไม่ต้องมารักไม่ต้องมารัก สามตัวเลยเหรอ สามตัวเลยใช่ไหม สามตัวเลยสามตัวเลย นี่ รอดยัง ตกใจดิ
ใครจะไปคิดนะครับว่าเดี๋ยวนี้มือถือ 3,000 กว่าบาท ก็สามารถเล่นเกม ark survival กันได้แล้วนะ <laughs> ถ้าเมื่อก่อนนี้ทำไม่ได้เลยนะ กระตุกยับ <laughs> มาดูในส่วนของเกม genshin Impact นะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นอีกเกมนะครับที่ต้องใช้สเปคเครื่องที่โหดมาก
อ้าว monster
ตัวเกมกินพื้นที่สเปคเครื่องเยอะมาก
ตู้ม
ถ้าใครที่จะเน้นซื้อมือถือมาเพื่อเล่นเกมนี้นะ แนะนำเลย
มีค้างบ้างนะครับ
ให้หาซื้อรุ่น ROM 128 กิกนะครับ
เมื่อกี้มีจังหวะที่มันแบบว่าหลุดเนาะ
เราจะได้พื้นที่เยอะๆ
ลองดู
แล้วก็มีพื้นที่เอาไว้ลงเกมอื่นด้วยนะครับ
โอ้ขึ้น
จากการทดสอบที่ได้เล่นเกมนี้มานะครับ แนะนำให้ปรับต่ำสุดเลย ตามที่ระบบให้มาเราปรับต่ำสุด ก็จะเล่นได้แบบสบายๆนะครับ ต้องบอกว่าอาจจะมีการแหลกบ้าง หรือมีค้างบ้างบางครั้งนะครับ เราก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ว่าเกมนี้กินสเปค
โดนไหม
ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ Infinix Hot 10 ก็ยังสามารถพอที่จะทำให้เล่นได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะเดให้ผ่านนะครับ เล่นได้
ถ้ายิงมันยากก็เปลี่ยนตัวซะเลย <laughs> ไม่โดน
มาที่เกม Call of Duty Mobile กันต่อเลยนะครับ กราฟิกจะปรับได้สูงสุดก็คือ Medium และ Frame Rate เป็น High แต่ถ้าอยากให้เล่นให้สนุกนะครับ แนะนำเลยให้ปรับกราฟิกแบบ Low แล้วก็เลือก Frame Rate เป็น High แบบนี้จะดีกว่านะครับ จะเหมาะกับเกมนี้มากที่สุดละ แล้วก็เวลาเล่นมันก็จะได้แบบไหลลื่นแบบไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เล่นได้สบายๆเลย คราวนี้ก็อยู่ที่ฝีมือของคนเล่นแล้วล่ะครับ มาดูในส่วนของเกมอื่นนะครับ อย่างเช่นเกม Kart Rider Rush นะครับเกมแข่งรถแนวสนุกๆก็สามารถปรับสูงสุดได้
การตั้งค่า กราฟิกก็จะปรับสูงสุดทุกอย่างตามนี้เลยนะครับ
แล้วก็สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้
นี่จะบอกว่าเกมนำอ่ะไม่สนุก ขับตามอ่ะสนุกกว่า
หรืออย่างเกม Identity Fight นะครับ ก็สามารถปรับสูงสุดได้เหมือนกัน แต่อาจจะมีบางครั้งนะครับที่ระบบแจ้งให้เราลดความละเอียดลง อันนี้ก็อยู่ที่ถ้าเราอยากจะเล่นให้ไหลลื่น ก็แนะนำให้ปรับต่ำนะครับ ก็จะเล่นได้แบบไหลลื่นสบายๆ
อีกนิดเดียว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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว งานงอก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  สวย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 หนีดิหนีหนี
แล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆเกมนะครับที่ณเดยังไม่ได้ทดสอบหรือได้ลองเล่นนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับคาดว่าเล่นได้แน่นอน
จุ๊บ
แต่บางเกม
ช่วยด้วย
ที่สเปคสูงๆเราอาจจะต้องปรับกราฟิกลงมาแบบต่ำนะครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เพื่อให้เล่นได้
โอ้ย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 
เราต้องเข้าใจนะครับว่าเครื่องนี้ Infinix Hot 10 ตัวนี้ราคา 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ไม่นะไม่นะ มันจะจบเกมเร็วไปเปล่า
ให้เราลองดูในเรทรุ่นราคาเดียวกันแบบนี้นะครับ
เพื่อนมาช่วยหน่อย จะมีคนมาช่วยไหมเนี่ย
สรุปนะครับ มือถือในเรทราคาที่ไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ Infinix Hot 10 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลย เย้ เสร็จแล้ว กลับบ้าน